เฮียครับเฮียครับช่วยแนะนำหน่อย การดูแลรักษาเครื่องยนต์สองจังหวะควรใช้น้ำมันหล่อลื่นแบบไหนมาดูกัน
มาร์ยองทริคแอนด์ทิป ร้านมาร์ยองเสนอเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษเพื่อคุณโดยร้านมาร์ยอง ร้านมาร์ยองครบครันสรรพสินค้าเครื่องใช้ในบ้านคุณ ถูกครบดีที่มาร์ยอง
เครื่องยนต์สองจังหวะคืออะไร เครื่องยนต์อเนกประสงค์ไงครับ เหมาะกับงานเกษตรกรรมทุกรูปแบบ งานสวนสูบน้ำพ่นยา อุปกรณ์สายพานต่อพ่วง รวมไปถึงเครื่องยนต์สำหรับเดินเรือ ตัววัสดุนั้นจะมีความทนทานต่อน้ำเค็มสูงนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์หนึ่งรอบ ก็จะมีจังหวะของการดูดกับการอัดไปพร้อมกันของลูกสูบขึ้นลง และโดยจังหวะที่มีช่วงระเบิดกับคายพร้อมกันของลูกสูบขึ้นขึ้นลง จึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อตามจังหวะเครื่องยนต์ ว่ากันว่าเป็นการทำงานของเครื่องยนต์สองจังหวะหนึ่งรอบกำลังพลวัตเครื่องยนต์นั่นเอง ดังนั้นสำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์จะต้องมีน้ำมันหล่อน้ำมันเครื่องนะครับ หรือสารหล่อลื่นที่ดี ทนทานต่อความร้อนสูง เพิ่มแรงอัดให้กับเครื่องยนต์ ลดเสียงดังของการทำงานเครื่องยนต์ ช่วยบำรุงชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์อยู่เสมอ ดังนั้นเครื่องยนต์สองจังหวะควรต้องใช้น้ำมันในการหล่อลื่นนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาด และที่สำคัญคือเราสามารถเลือกชนิดแบบใด ค่าความหนืดเท่าไหร่ ส่วนมากจะระบุไว้ในคู่มือแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้งานมาระยะหนึ่งหรือใช้งานมานานแล้ว ไม่ทราบว่าจะใช้หล่อลื่นแบบไหน เช่น เครื่องยนต์ควรใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ หรือเครื่องยนต์เก่าอาจจะใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ช่างมืออาชีพหลายๆที่นะครับจะสามารถให้คำแนะนำกับเราได้สำหรับน้ำมันหล่อลื่นนั้นผลิตจากน้ำมันพื้นฐานเกรดพรีเมียม และสารเพิ่มคุณภาพช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด มีความเสถียรทนความร้อนได้สูง ช่วยหล่อลื่นและปกป้องเครื่องยนต์ภายใต้สภาวะการทำงานรอบสูง และอุณหภูมิสูง ช่วยลดแรงเสียดทาน เปลี่ยนเกียร์ง่าย ปกป้องคลัตช์ได้อย่างดีนะครับ ดังนั้นเครื่องยนต์สองจังหวะสำคัญที่สุดคือการบำรุงรักษาให้ถูกวิธี และการเติมน้ำมันเครื่องที่ดี เพื่อบำรุงการใช้งานเครื่องยนต์ของเราไปอีกนานนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ร้านมาร์ยองลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ